ก็สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมทั้งผู้เล่น Rivals ที่เล่นมาก่อนผม แล้วก็ผู้เล่นที่เพิ่งเล่นปัจจุบันเหมือนผมเลยนะผมก็เพิ่งได้ลองเล่นเกมนี้มาเมื่อวานนี้เองนะแล้วก็เล่นวันแรกก็คือแบบติดงอมแงมมากเล่นแม่งทั้งวันเลย <laughs> คือแทบจะหยุด Solo Leveling แบบเคลียร์เสร็จปุ๊บผมก็มาเล่นแบบ Rivals เลย <laughs> เล่นแล้วแม่งแบบมันจริงแต่ว่ามันก็อาจจะต้องพึ่งทีมนิดนึงอะเนาะเพราะว่าเราก็เพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็เกมนี้มันเล่นกันเป็นทีมด้วยเนาะมันอาจจะต้องใช้แบบแผนการการเล่นเป็นทีมมากนิดนึงเนาะในส่วนของ rank อะเนาะส่วนวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวละครที่ผมเล่นครั้งแรกแล้วผมก็รู้สึกว่าชอบถูกชะตามากเลยนะเพราะว่ามันเป็นแบบธีมที่ผมชอบมากเลยจริงๆแบบเห็นปุ๊บก็เล่นปั๊บเลยนะนั่นก็คือเจ้าตัวละครอย่างเจ้า Psylocke นั่นเองนะครับผมนึกว่าเป็นตัวที่แบบเห็นครั้งแรกก็คือชอบเลยเพราะว่าแบบมาแนวธีมญี่ปุ่นอย่างนี้ตัวละครมันค่อนข้างเท่มากเลยนะแล้วก็ยังเป็นแบบสายแบบมันเป็น duelist เนาะแต่ว่ามันเหมือนเป็น assassin อ่ะมันต้องแบบคอยไปล้วงตัวบางๆให้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีหายตัวมีท่าพุ่งอะไรพวกเนี้ยผมแบบดูแล้วก็คือแบบเรียกว่าติดใจเลยเห็นปุ๊บลองเล่นเลยแต่ว่าตัวละครมันนี่ความยากมันอยู่ที่ระดับ 5 ดาวเนาะอาจจะต้องแบบเล่นแบบเรียกไงอะพึ่งฝีมือนิดนึงแต่ว่าผมก็ไม่มีหรอกเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเองผมจะไปมีฝีมืออะไร <laughs> ไม่ได้เล่น Overwatch มาก่อนด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของมันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงนะสำหรับเจ้า Psylocke นะครับผม สำหรับ skill 1นะครับผมก็เป็น skill คลิกซ้ายเนาะอันนี้ไม่ใช่นะเนี่ยคือการโจมตีปกติเนี่ยก็จะเป็นการปาดาวกระจายไปข้างหน้านะครับผมก็ทำ damage ในน่าจะเป็นระยะกลางเนาะถ้าเกิดปาไกลๆ damage ก็อาจจะลดทอนลงไปอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีอยู่ที่ 16 stack นะครับผมถ้าเกิดใช้หมดก็ต้อง re เนาะมี reload ด้วยสำหรับเจ้า Psylocke <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะแบบเอาดาบวิ่งไปฟันอะไรเงี้ยสำหรับ Psylocke ส่วนวิธีใช้ของมันก็นั่นแหละครับหาจังหวะตีให้ได้ไปล้วงหลังหรือว่าจะยืนคอยยืนเรื่องไงอะคอยเหน็บแนมศัตรูไปเรื่อยๆมาต่อกันที่ skill shift นะครับ shift จะเป็นการพุ่งไปนะพุ่งไปแล้วก็ทำ damage ด้วยเนาะในส่วนของ skill นี้นะสามารถใช้ทั้งพุ่งเข้าไปทำ damage พุ่งไล่ศัตรูหรือว่าแบบจะเรียกไงอะพุ่งหนีออกมาจากวงอันนี้ก็แล้วแต่คนจะใช้นะครับผมส่วนตัวผมก็ใช้ประมาณนี้เนาะเพิ่งจะเล่นเองก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะ combo มันจะหลักๆมันจะเป็นประมาณไหนอะเนาะถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำ damage ได้เราก็พุ่งไล่ฆ่าไปเลยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบแค่ว่าเราอยากจะเคลื่อนที่ให้ไวนิดนึงเราก็ใช้พุ่งแต่ว่ามันมีอยู่2 stack นะก็ดูให้ดี สกิล E นะครับผมเป็นสกิลหายตัวอันนี้ก็เป็นอีกสกิลหนึ่งที่เรียกว่าสามารถใช้หายตัวเข้าไปทั้ง ฆ่าศัตรูก็ได้นะหรือว่าจะหายตัวหนีออกจากวงแทนตัวชิปก็ได้นะอันนี้แล้วแต่คนจะใช้เลยเนาะเพราะว่ามันอยู่ที่สถานการณ์จริงๆนะว่าสถานการณ์นั้นเราจะใช้เป็นสกิลหน่อยสกิลไหนนะครับผมในส่วนของสกิลนี้ก็ทำให้ได้ความเร็วเคลื่อนที่อีกนิดนึงแล้วก็หายตัวด้วยเนาะก็ค่อนข้างดีเลยสามารถเอาไว้ใช้ไปล้วงหลังศัตรูได้ด้วยนะเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้นะครับผม มาถึงสกิลคลิกขวานะครับผมอันนี้จะเป็นการปาดาวกระจายเข้าไปเนาะแล้วก็จะได้ในส่วนของโล่สีฟ้าเข้ามานิดนึงเนาะแล้วก็เหมือนจะได้ max เลือดเพิ่มเข้ามาด้วยนะแต่ส่วนตัวผมใช้ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้ทำไมปาไม่ค่อยโดนนะก็เรียกว่าเป็นอีกสกิลหนึ่งที่คอยช่วยให้ Psylocke หนาขึ้นเนาะเพราะว่าจริงๆ Psylocke เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างบางมากเลยนะสำหรับที่ผมลองเล่นมาเนี่ยถ้าเกิดเจอคนเก่งๆนี่เขาเป่าผมแป๊บเดียวผมตุยได้เลยนะ <laughs> เรียกว่าก็เป็นอีกสกิลหนึ่งที่คอยช่วย Psylocke ได้นะ และมาถึง ulti นะครับผม ulti ของ Psylocke นี่จะเป็นการกางอาณาเขตเข้ามานะแล้วก็จะทำ damage ตัวที่อยู่ในวงนะครับผมเรียกว่าเป็นสกิลที่ทำ damage ค่อนข้างแรงมากเลยนะเอาไว้ใช้ล้วงหลังได้ค่อนข้างดีมากเลยนะแต่ว่าข้อเสียของมันคือถ้าเกิดจำนวนศัตรูมีเยอะเนี่ย Psylocke ก็จะทำการฟันหลายตัวแล้ว damage มันอาจจะปิดไม่ได้นะครับผมก็พยายามใช้ในส่วนของการล้วงหลังศัตรูพวกตัวบางๆตัว support ตัวที่แบบเป็น DPS ของอีกฝั่งเนาะถ้าเกิดไปใช้กับแทงค์ส่วนใหญ่แทงค์มันตัวมันหนามันอาจจะไม่ตายก็ได้เนาะอันนี้ก็หาจังหวะใช้ให้ถูกแล้วก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับสกิลนี้ มาถึงสกิลที่เป็นเรียกว่าสกิลเหมือนรวมทีมอะผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเรามี Magik อยู่ในทีมเนี่ยเราสามารถเหมือนพอโดนทำ damage เรากดตัว C เนี่ยมันจะย้อนเวลากลับมาเรานิดนึงเราก็จะได้โล่สีฟ้าขึ้นมานะครับผมก็เป็นอีกสกิลหนึ่งที่คอยช่วยแต่ว่าผมยังไม่ได้ลองใช้สกิลนี้เลยนะเพราะว่าไม่เจอ Magik ในทีม สำหรับตัว Psylocke ก็เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างดีเลยนะเรียกว่าถ้าเกิดเล่นเป็นเนี่ยมันแบบน่าจะเก่งมากเลยแต่ว่าส่วนตัวผมก็เพิ่งเล่นมันไม่ได้เจอคนที่แบบตึงๆอะไรมากขนาดนั้นนะก็ <laughs> ยังอยู่เวลแค่น้อยๆอยู่เลยอ่ะ <laughs> มันจะไปเจอคนเก่งได้ไงเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดเจอตึงๆเนี่ยผมว่าน่าจะปวดหัวขึ้นมาเลยเนาะ <laughs> สำหรับ Psylocke นะก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเรียกว่าเล่นกันนะมันดูเท่มากเลยเดี๋ยวเราลองไปดูใน gameplay ที่ผมเล่นกันมานะครับผมว่า Psylocke เล่นแล้วเป็นยังไงนะครับผม อะไรไม่รู้แต่หนูจะเล่น Psylocke นะคะ <laughs> โคตรเท่ เล่นไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย เอาตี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 ได้ต้องตีวิเวนอมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเวนอม มาถึงข้างหน้าเหรออันนี้มันโหมดเหมือนกับอะไรนะที่ต้องดันรถไปใช่ไหม ตีก่อนแหละไม่สนเจอใครตีใส่ได้ใส่ <laughs> เอ้ยเหมือนตีไกลมันตีเบาก็ต้องเข้าไปตีใกล้ๆใช่ไหม เอ้ยไอ โอ้ยตีเอ้ยโหเกือบตายแล้วเสียดาย ไม่ได้ฆ่าเพื่อนฆ่า <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจลับปะเดี๋ยวตรงนี้เหมือนเห็นคนเอ้ยนี่ตี โดนเวนอม มาแล้วมาแล้วอ้อมมาแล้วอ้อมมาแล้ว ตีไม่ได้อีกแล้ว ตีได้ต้องตีอุ๊ยใครหิวให้ขอบคุณครับตี ตายแล้วเอ้ยเข้าไปเลยดีกว่า อุ๊ยแล็คคูนมันเป็นซับใช่ไหมล้วงตีไม่โดนไม่โดนยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดน <laughs> ไปไหนแล้วเฮ้ย อุ้ยอยู่นู่น ยังไงดีตีไม่โดน โอ้ยเอมห่วยขั้นเทพ แตกไปนะ เอ้ยต้องมีแน่จังหวะนี้สองคนเลยอ้าวอุ้ยไอรอนแมน <laughs> ไอรอนแมนมันยืนนิ่งปะใช่ไหม เมื่อกี้อุ้ยน้องเจ็บไอ้น้องเจ็บน้องเจ็บหรอน้องเจ็บหรอมึงซับมึงมาทำอะไรตรงนี้ มาแล้วจังหวะนี้เฮ้ยเอ้ยโอ้ยหูย ไม่โดน ulti แม่ง โดนไปสองอุ้ยแวนด้า บักกี้น่าโอ้ดีแล้วไม่เข้าไปไม่งั้นน่าจะโดนไอ้ Punisher ยิงแน่เลย <laughs> ไม่โดนแวนด้า แตกเอ้ย Punisher โดนไปนะ โคตรมัน <laughs> หายตัววิเจอคนแล้ว เฮล่าเหรอเฮล่าอุ้ยจะตุย ขอบคุณครับหิวให้ <laughs> อุ้ยอันนี้ของใคร ของใครของเพื่อนเราใช่ไหม ขอตีหน่อยขอตีหน่อย ตีหน่อยอุ้ยอะใครเอ้ยไอแวนด้าเดี๋ยวเจอกันอุ้ยตีไล่ตีเฮ้ยอะไรทำอะไรเฮ้ยนี่แน่อ้าวไม่ได้ฆ่านี่หว่าเพื่อนฆ่า <laughs> ตีเองไม่โดนนะ อ้อมเราทำหน้าที่เราเป็น duelist assassin ใช่ไหมเราต้องแบบมาล้วงหลังให้เพื่อนนี่แน่ตัวอะไรอะไม่รู้ฆ่าไปแล้ววิใครอยู่ด้านบนใครอยู่ด้านบนเฮล่าอีกแล้วเฮล่า Punisher หรอวิจะแตกเดี๋ยว ขอเติมเลือดก่อนนะครับ เดี๋ยวหาจังหวะต้องวิอันนี้มันหน้าบ้านศัตรูแล้วนี่หว่าอ๋อเราต้องดันมาหน้าบ้านใช่ไหม จบ โคตรมันเลย <laughs> มันจริงๆเหรอเนี่ย เอา MVP เฉย <laughs> โคตรมัน Psylocke เลเวล4แล้ว ยังไงเขาว่าเปิดก่อนได้เปรียบได้เปรียบหรือได้ปูดนี่แน่โดนไปตัวอะไรไม่รู้ Punisher ใช่ไหม เดี๋ยวหาคนก่อนต้องหาคนอุ๊ยน้องเจ็บน้องเจ็บไอ้น้องเจ็บไอ้น้องเจ็บ น้องเจ็บว้าวเจอแรคคูนแทนน้องเจ็บหายไอ้แรคคูนแรค ไม่ได้ค่าอะไรเลยอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอุ้ยจะแตกจะแตกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน ไอ้เจ็บไอ้เจ็บใจเย็นเจ็บน้องเจ็บครับมึงเป็นซับเพื่อน <laughs> จะไล่ฆ่ากันเลยเหรอเดี๋ยวขอเติมแรกกันนะครับ อุ้ยขอบคุณครับน้องเจ็บหิวให้ด้วย หาจังหวะหาจังหวะนี่แน่โอ้โหตีไกลหน่อย นี่แน่อีตีตีเออตีตีไอ้เจ็บเมื่อกี้ไล่ฆ่ากูไอ้เจ็บไปไหนแล้ว อุ้ย Psylocke Psylocke เจ็ด Psylocke อ้าวโดนไปแล้วโอเค โอ้โหผมมัน Psylocke อันดับหนึ่งหรือเปล่า <laughs> โคตรจะโม้เลย วีโดนะ หาที่ซูมไม่ได้แน่เลย อุ้ยใครเสียงเท้าเสียงเท้าใคร เสียงเท้าใคร เสียงเท้าใครเอ่ยเอ้าไม่รู้เจอคนไม่รู้หนึ่งอัตราตีไม่รู้หนึ่งอัตราไม่รู้เรื่องลงไปฆ่าเลยดีกว่า รู้เรื่องยังทอยังไม่รู้เรื่องตีตีนี่แน่ตีตี <laughs> เจอคนไม่รู้เรื่องนะอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอ้ามีเอ้าจะมาดวล Psylocke กับพี่เหรอน้อง อ้าวหายไปไหน หายไปอยู่ที่ใดเสียงด้านขวา นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยว ulti ได้เหรอ มาแล้วมาแล้ว ulti บ้างไอ้ไม่ตายตายแล้วไม่โดนอีกแล้วไอ้สองตัวนี้ เอ้ยไม่ตายโอเคได้อยู่หนีก่อนแล้ววิ่งหนีโอ้ยทอใจเย็นพี่ <laughs> พี่ไล่ขนาดนี้เลยเหรอครับ หนีก่อนนะ ต้องเติมพลังหน่อยนะอุ๊ยอุ๊ยมาอีกแล้วเหรอ Psylocke เหรอ จะมาดวลกันเหรอฮะฮะนี่แน่ โดนไปนะ มาแล้วต้องเปิดต้องเปิดต้องเปิด เปิดก่อนได้ปูด อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Psylocke อีกแล้ว ชอบดวลนักเหรอฮะจะมาวัดกับพี่เหรอน้อง <laughs> อุ๊ยไอเจ็บนี่มันหิวเราดีอย่างเลยวะอุ๊ย Panther Black Panther นี่แน่ไล่ควรอย่างนี้ ไม่รอดนะ อุ๊ยอุ๊ย <laughs> อุ๊ย ได้เฉย มาลาดเขานะ ต้องตามหาคนนะไล่ล่าอุ๊ย Psylocke อีกแล้ว <laughs> ได้ดวลกันบ่อยเนี่ย นี่แน่ฟัน อีอุ๊ยมาเยอะมาเยอะ <laughs> เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะหยอกเก่งก็กลัวดิ <laughs> จะไปสู้ได้ไง มาเอาคืนแล้วมาเอาคืนแล้วจังหวะนี้ อยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยเสียงใครเสียงใครนี่แน่อุยโดตีไม่โดนไม่โดนไม่โดนอีกแล้ว อีแน่ตีตีอุ้ยหุยเชี่ยอะไรวะ เลือดจะหมดหลอด อุ้ยหายตัวหายตัวเข้าไป จุจุจุอีแน่ หูนิดเดียว มาไอวีโดบักกี้ทำอะไรเราไว้ฮะบักกี้ทำเอ้าเปลี่ยนจากวีโดมาเป็นแรคคูนแทนนี่แน่ตีไม่รู้หรอ <laughs> เล่นไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่ยอมดูนะเอ้าหายตัวอยู่เพื่อน มาบักกี้ยิงกูหรอบักกี้ยิงกูหรอไปไหนแล้วอ้าวตายไปแล้ว วิ ulti มาแล้วหาจังหวะใช้ได้ไหมเนี่ย ศัตรูอยู่ที่ใด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ulti เดี๋ยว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  โอ้โห Psylocke อีกฝั่งมัน ulti เอ้ายังไม่ได้ใช้ ulti เลย จบ เรียบร้อยตานี้ใครแบกวะเนี่ยไม่ใช่เราแน่นอน MVP ได้แก่ เอ้ากู๊ดเหรอนึกว่าเป็นน้องเจฟปะเนี่ยเห็นมันฮิวดีอยู่นะ ขอบคุณครับที่แบกนะครับ เวล6แล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเล่น Psylocke นะเรียกว่าเล่นแบบงูงูปลาปลามากเลยนะผมเป็นมือใหม่นะครับผมเรียกว่าถ้าเกิดใครมี trick แนะนำสำหรับการเล่น Psylocke เนี่ยคอมเมนต์บอกได้เลยนะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะผมอยากเล่น Psylocke มากแต่ว่าก็เล่นตามที่เราเล่นได้เนาะถ้าเกิดสมมติว่าใครรู้วิธีว่าเล่นอย่างนี้ได้ดีกว่าหรือยังไงมีแบบ combo อะไรมาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเองยังไม่ได้รู้อะไรมากเนาะไม่ได้มาสอนให้ทุกคนเล่นยังไงนะเรียกว่ามาให้ทุกคนสอนมากกว่านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมคลิปน่าจะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด sub กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ลาไปก่อนกับ Psylocke นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดเล่นติดจริงๆนะเดี๋ยวผมจะจัด skin ของ Psylocke แน่นอนนะครับผม <laughs> เติม ต้องแบบ skin ไม่แพงไม่มีแรงตีนะ <laughs> สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วจ้า bye จ้า